สวัสดีครับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ สิบสี่ นะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนอื่นก็มาดูสถิติที่วางไว้นะครับของ วันที่ สิบสอง ที่ผ่านมานะว่าเข้าไหมนะครับ ก็ สำหรับสองตัวบนวางไว้ที่ สามตัวคือ แปดเก้า แปดศูนย์ เก้าศูนย์ นะครับผลที่ออกนะครับก็คือ อ่าแปดสามครับไม่เข้านะครับหลุดนะครับรอบนี้ อ่าชุดสองตัวก็หลุดนะครับชุดล่างนะครับล่างวางไว้ที่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม ครับ เอ่อออก สี่แปดนะครับไม่เข้านะครับ รอบนี้หลุดนะทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับมามาดูชุด เอ่อสามตัวบนนะครับก็ใกล้เคียงสุดนะก็คือตัวนี้ครับ สามสามอ่าสามแปดเก้านะครับผลที่ออกก็คือ อ่าแปดแปดสามนะครับนะก็แต้มเดียวกับเลขโต๊ดนะครับ อ่ะก็มาดู สูตรแล้วก็สถิตินะครับที่จะนำมาคำนวณในรอบวันที่ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะใช้นะครับสถิติของ ชุดตัวเลขที่ออกสองตัวบนนะแปดสามนะครับ สำหรับรอบวันที่สิบ สิบสี่นี้นะครับนะ ก็ถ้าใครชอบไม่ชอบดูสูตร งงยังไงนะครับไปมาดูไม่รู้เรื่องครับ เลื่อนไปดูผลท้ายคลิปได้เลยนะไม่ต้องไม่ต้องรอนะครับนะ เสียเวลานะครับนะ ก็มาดูนะครับสูตรนะแนวทางครับ ว่าที่มาของตัวเลขแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูนะสถิติ รอบนี้ตัวเลขค่อนข้างเล็กนิดนึงนะครับเพราะว่า ตัวเลขค่อนข้างเยอะนะครับนะ ก็จะยึด ตัวเลขอย่างที่บอกครับยึดตัว สองตัวบนนะครับสองตัวบนมาวิเคราะห์ดูว่า แนวทางเลขที่ออกสถิตินะครับอยู่ตัวไหนนะครับตัวไหนนะครับนะ สถิติตัวแรกเป็นของวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนะ ก็จะเป็นหกตัวที่ออกครับ เก้า แปด สอง แปด แปด สาม นะครับนะ แล้วก็ผลที่ออกประจำก็คือวันที่ ยี่สิบสาม นะครับนะ เลขเด่น ยี่สิบสาม เนี่ยก็คือ ให้ค่าบวกลบหนึ่งนะครับนะ ก็จะได้ สอง สาม สี่นะครับอันนี้เป็นชุดเด่นบนนะครับ สอง สาม สี่เป็นเด่นบนนะครับ ก็เหมือนเดิมใช้สูตรเดิมๆนะครับ สูตรร้อยมาลัยเหมือนเดิมนะครับนะ เดี๋ยวมาดูสูตรนะครับสูตร ตัวแรกเลยก็คือเป็นสูตรนะครับ สูตรเด่นบนนะครับหาตัวเด่นบนกันก่อนนะครับ ตัวแรกที่อย่างที่บอกครับก็คือเลขกำลังวันครับหวยออกวันที่ยี่สิบสามนะครับก็คือเอา สามให้ค่าบวกลบหนึ่งก็จะได้สอง สาม สี่นะครับสอง สาม สี่ อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือที่น่าสนใจคือตำแหน่งนี้นะครับก็คือ หลักพันได้สองนะครับสองให้ค่าบวกลบหนึ่งเช่นเดียวกันนะก็จะได้ หนึ่ง สอง สามอันนี้เป็นตัวตัดนะครับเป็นตัวตัด ที่จะจับคู่วินเป็น เด่นเก้าชุดนะครับเด่นเก้าคู่นะก็จะมีตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่งครับตำแหน่งที่แปดนะครับแปด แปดให้ค่าบวกลบหนึ่งเช่นเดียวกันก็เป็นเจ็ด แปด เก้านะครับเจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด เก้านะครับจับคู่วินกับสอง สาม สี่ก็ได้เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สามนะครับ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่นะครับ ส่วนตอนนี้อย่างที่บอกเป็นชุดตัดนะครับชุดตัดนะก็มาชนกับ ชุดนี้นะครับ ตัวเด่นก็จะมีสองกับสามครับนะสองกับสามก็คือกรอบสีแดงๆนะ นะครับกรอบสีเอาเข้าไปเป็นกรอบสีส้มๆนะครับนะ ก็จะได้เจ็ดสอง แปดสองนะครับ เก้าสอง เจ็ดสาม แปดสาม เก้าสามนะครับ ส่วนกรอบสีแดงๆก็คือตำแหน่งนี้ครับเลขสองเลขสองมายังไงครับ เลขสองคือตัวบวกลบท้ายสุดนะครับท้ายสุดนะครับ ก็จะได้ให้ค่าบวกลบสองก็จะเป็น ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สอง สี่เอามาเทียบชนกับตัวไหนนะครับเอามาเทียบชนกับตัวไหน เอามาเทียบชนกับตำแหน่งนี้ กับตำแหน่งนี้นะครับชนกันนะ ตัวที่ชนกันก็คือสองกับสี่นะครับเพราะนั้น กรอบสีแดงๆก็คือเด่นสองแล้วก็เด่นสี่นะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับก็จะมีตัวเด่นสุดที่สุดก็คือ เจ็ด สอง แปด สองแล้วก็เก้า สองนะครับนะ ถ้ายังเยอะอยู่ก็เอาตำแหน่งนี้ครับ เลขหกเนี่ยครับตำแหน่งนี้มาตัดให้ค่าบวกลบหนึ่งก็จะเป็นห้า หก เจ็ด ที่เด่นที่สุดก็คือนะครับ เจ็ด สองครับผลที่ออกก็คือเจ็ด สองบนนะครับ ก็เข้านะครับ ส่วน ชุด เด่นล่างครับเด่นล่าง เด่นล่างมาจากตรงไหนครับเด่นล่างเด่นล่างชุดที่หนึ่งนะครับชุดที่หนึ่งก็คือ เอาหลักพันแล้วก็หลักแสนนะครับให้ค่า บวกหนึ่งลบหนึ่งนะครับอย่างตัวนี้ก็เป็นเก้าแล้วก็สองนะครับ ก็เป็นแปด เก้า ศูนย์แล้วก็สองก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับนะ จับคู่วินกันก็จะได้แปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดสอง เก้าสองแล้วก็ศูนย์สองแปดสามเก้าสามศูนย์สามนะครับ ต่อไปก็มาดูนะครับนะ ตัวเทียบชนสำหรับชุดล่างก็คือตำแหน่งนี้ครับศูนย์แล้วก็สามนะครับ ศูนย์ สามได้มาจากตรงนี้นะครับศูนย์ สามนะครับ ศูนย์ สามให้ค่าบวกสองลบสองก็จะเป็นแปดศูนย์สองแล้วก็ หนึ่งสามห้านะครับ จับ คู่วินกันแล้วก็เทียบชนนะครับก็จะมีตัวที่ชนกัน สี่คู่ก็คือแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดสามแล้วก็ศูนย์สามนะครับผลที่ออกคือศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์หนึ่ง มาล่างนะครับ ต่อไปมาดูสถิติตัวที่สองนะครับก็เป็นของวันที่ยี่สิบหกเดือนเก้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็ หกตัวที่ออกครับเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งแปดสาม เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งแปดสาม หวยออกวันที่ยี่สิบแปดก็นำแปดมาให้ค่าบวก หนึ่งลบหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดแปดเก้านะครับอันนี้ตัวเด่นเด่นเด่นบนนะครับมาหนึ่งตัวนะครับ เด่นบนมาหนึ่งตัวอ่าก็มาดูตัวเด่นบนกันเลยนะครับนะ อย่างที่บอกครับตำแหน่งที่หนึ่งที่เราใช้คือตัวแปดนะครับเลขกำลังวันครับ เจ็ดแปดเก้านะครับ จับคู่วินกับตรงนี้ครับตำแหน่งนี้เป็นหนึ่ง หนึ่งให้ค่าบวกหนึ่งลบหนึ่งก็คือศูนย์หนึ่งสองนะครับจับคู่วินกันก็จะได้ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปด ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้านะฮะ ทีนี้มาหาตัดตัวเด่นกันก่อนครับตำแหน่งเจ็ดนะครับนี่เจ็ดนะครับเจ็ด เจ็ดเทียบชนกันก็คือเด่นเด่นเจ็ดกับแปดนะครับศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดนะครับ ก็จะมีสองชุดนี้สองแถวเนี่ยที่ ที่เป็นตัวเด่นๆนะครับนะ ยังเยอะอยู่ครับต้องหาตัวตัดตัวที่สองก็คือตำแหน่ง นี้ครับศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์เนี่ยคือให้ค่าบวกอ่าสองลบสองก็แปดศูนย์สองนะครับ แปดศูนย์สองนะครับตัวที่มี ตัวที่มีศูนย์นะศูนย์ก็คือนี่ครับศูนย์เจ็ดนะศูนย์แปด ศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ สำหรับแปดก็คือหนึ่งแปดสองแปดนะครับ นะครับนะ อ่าใช่ครับใช่ถูกต้อง นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดนะครับ ยังเยอะอยู่นะครับยังเยอะอยู่ก็จะเอาตำแหน่งนี้ครับเลขเก้านะครับเก้าจะได้แปดเก้าศูนย์นะครับ ตัวที่ชนน้อยที่สุดก็คือนี่ครับ แปดผลที่ออกครับสองแปดนะครับสองแปด สองแปดก็มาบนนะครับสองแปดแปดสองนะครับ ต่อไปครับต่อไปก็มาดู ชุดสองตัวล่างครับสองตัวล่าง ของสถิติตัวนี้ก็จะเหมือนเดิมครับจะใช้ตำแหน่ง หลักพันแล้วก็หลักแสนนะครับจับคู่วินให้ค่าบวกลบหนึ่งก็จะมีหก เป็นเจ็ดกับเจ็ดนะหกเจ็ดหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดนะจับคู่วินกันก็ได้หกหกเจ็ดหกแปดหกหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ด หก แปดเจ็ดแปดแล้วก็แปดแปดนะครับ ตัดคู่เด่นนะครับนะตำแหน่ง เหมือนเดิมครับตำแหน่งเนี่ยเหมือนกันนะครับก็คือเก้าและเก้ากับเจ็ด เป็นให้ค่าบวก ลบสองนะครับก็เจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็ห้า เจ็ดเก้านะครับจับคู่วินกันนะครับ แล้วก็จะได้ทั้งหมดเก้าชุด เทียบชนสูตรหลักและสูตรเทียบนะครับก็จะชนกันแค่ เจ็ดเจ็ดนะครับชนนี้เจ็ดเจ็ด เปลี่ยนตัวเดียวเจ็ดเจ็ดครับรองหกเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดนะครับผลที่ออกคือ เจ็ดเจ็ดล่างนะครับนะ ต่อไปเป็นสถิติตัวสุดท้ายที่จะออกในวันที่สิบ สี่นะครับก็ จะใช้ข้อมูลสถิติของที่สิบสองนะครับ ก็อย่างที่บอกครับหวย สถิติบนออกแปดสามเนี่ยตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ก็ออกมาแค่ประมาณ สองครั้งครั้งที่สามกับครั้งนี้นะครับนะ ไม่ค่อยออกครับสำหรับบนออกแปดสามนะครับนะ อ่ะก็มาเริ่มกันเลยครับสถิติก็คือวันที่สิบสองเดือนหกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเจ็ดตัวออกหกตัวออกเจ็ดห้าสี่แปดแปดสาม เจ็ดห้าสี่แปดแปดสามนะครับ วันที่ออกคือวันที่สี่นะครับในวันที่สี่นะครับให้ค่าบวกลบหนึ่งก็คือสาม สี่ ห้านะครับ เด่นบนนะครับมาหนึ่งตัวครับสาม สี่หรือว่าห้านะครับ อ่ะก็มาดูนะครับมาดู เหมือนเดิมครับก็ ตำแหน่งที่เราจะใช้คือเลขรางวัลคือตัวนี้นะครับ สาม สี่ ห้าจับชนกับตำแหน่งนี้ครับแปด เจ็ด แปด เก้าอ่า ทั้งหมดที่ได้ตัวเด่นนะครับก็คือเจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้านะครับนะ ต่อไปหามาหาตัวเทียบตัวเทียบคือตำแหน่งนี้ครับนะ สี่นะสี่เหมือนกันเลยนะครับ สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้าเหมือนกัน ตัวเด่นในรอบนี้ค่อนข้างเยอะครับมีทั้งหมดเก้าชุด เก้าชุดนะครับ ถ้าจะเอาชุดมาตัดก็คือตำแหน่งนี้คือตำแหน่งนี้ครับห้า ห้าให้ค่าบวกลบสองคือสาม ห้า เจ็ดนะครับ เด่นที่หนึ่งก็คือนะครับ เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สามนะครับ เด่นที่สองคือเจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า มีหกชุดนะครับหกชุด เพราะหกชุดก็ยังเยอะอยู่นะครับเพราะนั้นเอาตัวนี้มาตัดนะครับตำแหน่งหกนะครับ ก็จะได้ห้าหกเจ็ดนะครับก็ตัวที่เด่นก็จะมี ติดเจ็ดแล้วก็ติดห้านะครับก็จะมี เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดห้า แล้วก็เก้าห้านะครับนะ เพราะฉะนั้นตัวที่น่าสนใจและก็เทียบชนบ่อยเยอะที่สุดก็คือ ก็จะวางไว้ที่ตำแหน่งนี้นะครับก็คือเจ็ดห้า เจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้านะครับรอง ให้เป็นชุดรองแล้วกันนะครับเจ็ดสาม นะ อันนี้คือชุดบนนะครับชุดบนเด่นบนนะครับเดี๋ยวมาสรุปอีกทีหนึ่ง ต่อไปมาดูชุดเด่นล่างนะครับสำหรับงวดวันที่สิบสี่ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็เหมือนเดิมครับตำแหน่งหลัก หลักพันแล้วก็หลักแสนจับคู่ชนกันก็จะได้แปดหก อ่าขอไปหกสามเจ็ดสามแปดสามหกสี่เจ็ดสี่แปดสี่หกห้าเจ็ดห้าแปดห้านะครับ ทีนี้ก็พอพอได้ชุดที่หนึ่งนะครับเป็นชุดหลักชุดที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ก็จะใช้ชุดที่สองมาเทียบก็คือตำแหน่งนะครับ หนึ่งกับห้าบวกลบสองก็คือเก้าสามหนึ่งสาม สามสามเก้าห้าหนึ่งห้าสามห้าเก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดนะครับชุดที่ชนกันครับ ก็เหมือนกับงวดที่ผ่านมาคือสามเจ็ดนะครับถ้ามันมาตัว ตัวเด่นๆเดี่ยวๆแบบนี้ก็คือ ก็ก็น่าสนใจนะครับนะ ทีนี้ตัวเทียบชนอีกชุดหนึ่งที่ที่วางไว้ให้คือตำแหน่งเนี่ยครับ อ่า อีกชุดหนึ่งนะขออนุญาตไม่บอกกับอ๋อ นะครับนะครับตำแหน่งหลักผลรวมตั้งแต่หลักหลักหน่วยถึงหลักพันนะครับยี่สิบสามนะครับ ให้ค่าบวก บวกลบสองนะก็จะเป็นหนึ่งสามห้านะครับ หนึ่งสามห้าเพราะนั้นตัวเด่นก็คือติดสามแล้วก็ติดห้านะครับติดสามติดห้า ติดสามติดห้าเพราะนั้น ถ้าชุดที่หนึ่งนะชุดที่สองชุดที่สามเทียบชนกันตัวที่น่าสนใจสุดก็คือติดสามนะครับสาม สามให้เด่นเด่นที่เด่นล่างที่เจ็ดสามแล้วก็รองหก สามแล้วก็แปดสามครับอ่ะมาสรุปกันเลยนะครับเพื่อความรวดเร็ว แนวทางลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ วันที่ สิบสี่นะครับสิบสี่ สิบสี่นะครับสิบสี่เดือนหกนะครับ ปีหกเจ็ดนะครับเด่นบนนะครับเด่นบน วางไว้ที่นะครับ เจ็ดห้าแล้วกันนะครับ เจ็ดห้า แปดห้าแล้วก็ เก้าห้า ชุดกันนะครับเป็นเจ็ดสามนะครับ นะครับแล้วก็เด่นล่างนะครับเด่นล่าง วางตัวเด่นไปที่เจ็ดสามตัวเดียวนะครับ แล้วก็ตัว รองก็คือหกสามแล้วก็ แปดสามนะครับ สามแปดสามเดี๋ยวจะวงให้นะครับ ตัวที่น่าสนใจคือตัวนี้ครับ อาจจะมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับนะ มาได้ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ เอาเอาจัดไปได้เลยครับอย่าลืมบนล่างด้วยนะครับนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ที่น่าสนใจนะครับสำหรับ ชุดเด่นเด่นเด่นบนนะครับก็เป็นเจ็ดห้านะครับ เจ็ดห้า ส่วนนะครับส่วน ส่วน ล่างก็เป็นตัวนี้ครับเจ็ดสามเป็นทีเดียวก็ตัวนี้ก็เป็นชุดกันก็ได้ครับนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ถ้าอยากจะจับ จับสามตัวครับจับสามตัวก็ ที่น่าสนใจนะครับที่น่าสนใจก็จะเป็น ตัวนี้ครับเจ็ดห้าแล้วก็ เก้าห้า ให้ติด ติดเจ็ดสามนะครับก็จะเป็น เจ็ดห้าเอาไปสี่ตัวแล้วกัน เจ็ดสาม เจ็ดห้าอ่า ไปตัดกันเอาเองนะครับนะ ถ้าชอบก็ตามได้ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านครับง่ายๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ